และคนที่ได้คือคุณอัศดายุทธเล็กเรียครับมาโคเจแปนนี่เลยครับคุณจักรีครับผมยินดีกับคุณปิยเดชด้วยครับชูให้เราหน่อยคุณเพ็ญสิริและกันครับผมคุณ
เลดจัง
เรดจังถูกต้องแล้วครับผม นี่คือรางวัลที่หนึ่งของเราครับใครถูกหวยอันนี้ไปก็ได้น้อง Tecno Spark ยี่สิบ Pro นะครับไปครอบครองเลยแม่ แปดปีแล้วครับเย้ อุ้ย เราเล่าให้ฟังกันดีกว่านะครับ ZIXZESTER เนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับเป็นการกดสร้างช่องครั้งแรกนะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเริ่มมาด้วยเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุประมาณสักสิบห้า สิบหกลองสร้างช่องดูดีกว่านะครับตอนนั้นเนี่ยเริ่มมาแรกๆเนี่ยจะนำเสนอแบบเกมก่อน ZIXZESTER จะในวันที่
อืม
ยี่สิบ สิงหาปี สองพันสิบหก เนี่ย ZIXZESTER เนี่ยเริ่มมาจากการที่ว่าแบบเล่นเกม Minecraft ก็ต้อง cast เกม Minecraft แต่ก่อนใช้ เอ ไอ เอส Lava ครับ
อืมมันคืออะไร
นี่คือรุ่นแรกนะ <laughs> ก็คือถือว่าแบบเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมพอได้ใช้แล้วนะรู้สึกว่าเฮ้ยความรู้สึกของเราครั้งแรกก็คือแบบมันเล่นเกมกระตุกมากอ่ะเล่นเกมได้ครับแต่อัดหน้าจอเนี่ยแต่ก่อนใช้ เอ แซด Screen Recording ถ้าจะเอาไว้อัดหน้าจอก็ควรจะต้องใช้พวกนี้ที่เราแนะนำได้เราสอนเป็นเราก็เลยเออสอนโหลดแล้วกันก็คือ ZIXZESTER เราเริ่มมาจากการที่ว่าสอนไปด้วยก็แน่นอนมันคือช่วงเวลาของการเริ่มต้นเล่ากันมาถึงตอนนี้ สองพันสิบห้า เอ้ย สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สามปีนี้คือช่วงเวลาที่ ZIXZESTER เดินทางมาตั้งแต่ศูนย์ Subscribe ถึงเกือบ หนึ่งแสน Subscribe จริงๆขอบคุณแรงกำลังใจจากทุกคนจริงๆนะครับต้องขอบคุณทีมงานเก่าด้วยแล้วก็ขอบคุณคนดูด้วยเหมือนกันที่ทำให้ ZIXZESTER อยากเดินทางมายาวนานมากๆนะหนึ่งร้อยคือเป็น Subscribe ที่ดีใจมากที่สุดในโลกเป็นช่วงกำเนิด ZIXZESTER จริงๆเรามีเนี่ยครับ หนึ่งพัน Subscribe หนึ่งพัน Subscribe หนึ่งหมื่น Subscribe ขอบคุณทุกคนมากนะเริ่มที่จะทำคลิปวิดีโอจัดอันดับเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนในปี สองพันสิบแปด ไปปลายปีกลางๆปี สองพันสิบแปด ก็จัดอันดับสมาร์ทโฟนมาก็เลยแบบเออก็เลยกลายเป็น ZIXZESTER ตอนนั้นขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ นักร้องลูกทุ่งขวัญใจแม่ยกเอามาครับขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยแล้วผมสามารถเห็นเขาได้ยังไง
ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คเช็ค
อยู่ในไลฟ์ตอนนี้นะครับก็ฝากสวัสดีพี่ดีมของเราด้วยนะครับนี่นะครับโอเคสวัสดีพี่ดีมครับพี่ดีมเราได้
แต่ว่า
anniversary แปดปี ZIXZESTER กันสักเล็กน้อย
Happy Birthday นะครับ ซี ซี ที ZIXZESTER ของเราด้วยนะครับ ก็เราก็เดินทางมาไกลมากจริงๆนะครับ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะถึง แปด ปีแล้วนะครับ แป๊บเดียวเอง ไม่มีทุกคนก็ไม่มี ZIXZESTER ในวันนี้นะครับ
ใครชื่นชอบผลงานนะครับ ก็ฝากติดตามเราเป็นกำลังใจให้พวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ อย่างที่คุณแป๊มบอกเลยว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดนะครับ พวกเราก็จะพยายามปรับแก้ไขนะครับ เราก็พร้อมที่จะพัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคนดูไม่ทิ้งเรา เราก็ไม่ทิ้งคนดูอย่างแน่นอนนะครับ ใจนี้นะครับผมก็อยากจะให้นะครับ ZIXZESTER ของพวกเราเนี่ยยานสู่ล้าน sub ขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีพี่ๆทีมงานนะครับ แล้วก็ไม่มีคนดูเนี่ย เราก็มาถึงจุดนี้ไม่ได้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ จากนี้ก็ฝากด้วยละกันนะครับ
ขอบคุณพี่ดีมากครับขอบคุณมากครั บ ไหนๆก็ไหนๆละถามคำถามกันหน่อยดีกว่าไหม เราแปดปีใช่ไหมเราก็จะแจกกันทั้งหมดแปดอย่างผมถามคำถามง่ายๆก่อนเลยแล้วกันคำถามนี้มีอยู่ว่า ZIXZESTER เนี่ยเกิดปีอะไรเดือนอะไรวันที่อะไรใครครับคนแรกคนแรก Facebook มาแล้วและคนที่ได้คือคุณอัศดายุทธเล็กเรียครับคุณจะได้ตัว power bank อาซากิไปเลยนะครับแคปหน้าจอได้เลยครับนี่คือ Noise Fish ครับ
TikTok ของ ZZT เนี่ยมีผู้ติดตามกี่คนแล้ว
นี่มาโคเจแปนยินดีด้วยครับผม ก็ยินดีมากๆนะครับแคปหน้าจอได้เลยครับแคปไปเลยครับคุณได้รับไปเรียบร้อยแล้วครับนี่คืออาซากินี่กล่องมันอยู่นี่ครับคุณเอาอิเล็กสันไปเลยครับนี่เลยครับคุณจักรีครับผม ยินดีด้วยครับแคปหน้าจอไปเลยครับสุดจัดประหลัดบอกเขาตอบถูกในคำถามแรกยินดีกับคุณปิยเดชด้วยครับช่วยเราหน่อย แคปเลยครับคุณปิยเดชครับเราจะแจก Edifier นะครับตัว Headphone นะขอบคุณมากครับคุณอัศดายุทธครับ ก็มีความใกล้เคียงที่สุดนะครับก็ขอยกให้คุณเพ็ญสิริและกันครับผมเอาไปเลยครับแคปหน้าจอได้เลยนี่คือ Tecno Spark ยี่สิบ Pro ครับเออนี่ครับ สโลแกนใหม่ของ ZIXZESTER คืออะไรคุณเรจัง Easy Technology for everyone ถูกต้องแล้วครับผม เรียบร้อยอ่ะคุณ
เลจัง
เรจังคุณแคปหน้าจอได้เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาร่วมสนุกมาร่วมกิจกรรมไม่น่าเชื่อเราได้แจกสินค้าที่แบบราคา หกเจ็ดพัน บาทนะ
อืม
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของ ZIXZESTER แล้วขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกและขอบคุณมากๆที่เดินทางมากับเราถึงแปดปีครับแปดปีแล้วนะครับแปดปีแล้วขออวยพรทุกคนหน่อยนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทีมงานทุกคนรวมถึงทีมงานหน้าเก่าหน้าใหม่นะครับผมขอให้เราได้เดินทางร่วมกันกับ ZIXZESTER ไปอีกยาวนานเราจะได้อยู่ด้วยกันไปยาวนานอีกเรื่อยๆทุกๆปีนะครับขอบคุณทุกคนที่เดินทางมากับเราร่วมแปดปีและจะเดินทางไปอีกเรื่อยๆเอาล่ะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเจอกันไลฟ์หน้าและแน่นอนทุกๆวันที่หนึ่งเราจะได้เจอกันแน่นอนไม่ว่าจะเป็นผมพี่ดีมหรือทุกๆคนเองก็ตามนะครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเจอกันไลฟ์หน้า See you again ทุกๆคนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ